ทุกๆคนครับ ผมมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือครับ เนื่องจากพวกเราก็รู้กันดีว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องการเก็บข้อมูลต่างๆ หรือการเคลียร์ที่หน้างานที่ตอนนี้เคลียร์โล่งไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งผ่านวันนี้ไปเรื่อยๆ รูปที่อยู่ในเมมของทุกคนก็มีโอกาสที่จะหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา ผมจะขอให้ทุกคนช่วยแชร์รูปที่มีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ทำงานหน้างานนะครับ แต่ผมไม่เอารูปร่างนะ ผมเอาแค่รูปตัวอาคารที่วิบัตินะครับ ถ้าแยกได้รบกวนแยกให้หน่อย แต่สุดท้ายก็จะมาแยกทิ้งเองอยู่แล้วล่ะ ถ้าติดมา แล้วก็ช่วยใส่ไว้ในโฟลเดอร์ในลิงก์ที่ผมจะส่งให้หน่อยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ปฏิบัติงานอยู่หน้างาน แต่ว่าตามข่าวบ่อย แล้วก็มีคลังข้อมูลพวกนี้อยู่อะ เซฟมาไว้เรื่อยๆ เซฟคลิปอะไรอย่างเงี้ย รบกวนใส่มาด้วยก็ได้ ผมอาจจะเปิดตัวนี้ประมาณ 7 วันเนอะ เพราะมันต้อง operate หลังบ้านด้วยอะ หมายถึงว่ามันต้องมีคนดูแลนะครับ ก็คงจะไม่เปิดทิ้งเอาไว้ยาวๆ ผมขอเปิดสัก 7 วันแล้วกัน ก็น่าจะเป็นตั้งแต่เสาร์นี้ถึงวันศุกร์หน้าประมาณนี้ ก็ฝากทุกๆคนด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่ารูปรูปเดียวของท่านอาจจะทำให้สมมติฐานบางสมมติฐาน ทฤษฎีบางทฤษฎีเนี่ยเป็นจริงขึ้นมา หรือหักล้างตัดออกไปได้นะครับ ท่านที่เคยทำงานด้วยนะ จะดีมากๆเลยอะ ถ้าท่านเคยอยู่ในที่นั้นก่อนที่อาคารจะวิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านมีรูปหน้างาน กรุณาส่งมาหน่อย ถ้าท่านไม่อยากส่งในลิงก์จะส่งมาหลังบ้านก็ได้ หรือหาวิธีส่งลิงก์ Dropbox หรืออะไรมาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมให้ทีมหลังบ้านรวบรวมเอง รบกวนทุกๆท่านด้วยครับ น่าจะเป็นการรวบรวมรูปอาคารวิบัติที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยในยุคใหม่เลยอะ หรือตลอดมาเลยดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกัน แล้วก็อีกแผนกหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยสำคัญมากๆ คือโดรนนะครับ ถ้าท่านมีรูปถ่ายมุมสูง โดรนหรืออยู่บนอาคารก็แล้วแต่ อันนั้นจะมีค่ามากๆ ผมสรุปเนาะ น่าจะต้องการ 4 หมวด คือท่านที่เคยทำงานอยู่ก่อนอาคารวิบัตินะครับ อยู่ใน part งานก่อสร้างเลยนะครับ part ที่ 2 คือ part กู้ชีพกู้ภัย รื้อถอนนะครับ ที่เคยปฏิบัติหน้างานหลังจากอาคารวิบัติแล้ว แล้วเข้าไปปฏิบัติงานนะครับ อันที่ 3 ก็คือคนภายนอกนะครับ ที่ติดตามข่าวแล้วก็มีคลังรูปพวกนี้คลังวิดีโอพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 4 คือรูปถ่ายจากอากาศหรือมุมสูงนะครับ พวกโดรนต่างๆ ถ้ามีรบกวนแชร์กันนะครับ อย่าลืมว่ารูปเดียวของท่านอาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็เป็นไปได้ มีความสุขงานก่อสร้างครับ